สวัสดียามเที่ยงครับพี่น้อง สวัสดียามเที่ยงครับ วันดีนะวันพฤหัสบดีครับ มื้อนี้มีโอกาสเดินทางมาจากอำจากมหาสารคามครับ จะไปอำเภอสตึกครับพี่น้อง ก็เลยมาผ่านตรงนี้หามีคน เนาะหาไทยพี่น้อง อยากเห็นพื้นที่ตรงนี้ครับ จะพามาเบิ่งทุ่งนาทุ่งกุลาร้องไห้ ครับ มาถึงตรงนี้นะครับเนาะ ออกจากพยัคฆ์มาประมาณสิบกิโลครับ พื้นที่ตรงนี้จะพามาดูนานะครับ เป็นทุ่งนา แต่ทุ่งนามองนีนี่ครับ มันเป็นพื้นที่ของ ทุ่งกุลาร้องไห้นะครับ อืม เป็นอย่างจังซื้อว่าทุ่งกุลาร้องไห้ว่าที่ไหนครับ แต่ก่อนสมัยก่อนนะครับ มันจะเป็นทุ่งที่มีความแห้งแล้งเพิ่นว่าครับ สมัยก่อนสมัยโบราณนะครับ เป็นทุ่งแห้งแล้ง มันจะควบคุมไปพื้นที่หลายจังหวัดครับ มีสุรินทร์ มีสารคาม มีร้อยเอ็ดอ่า ซึ่งพื้นที่ตรงนี้นะครับ สมัยก่อนเนาะที่มันจะมีหนังเรื่องหนึ่งชื่อว่า พ่อค้างัวควายครับ นายฮ้อยทมิฬนะครับ อ่าเป็นองค์ประกอบของหนังเรื่องนี้แหละครับ ก็คือตรงนี้นี่ครับ บริเวณ นายฮ้อยนี่สิพา หมู่พาพี่พาน้องเนาะครับเนาะ เดินทางมาจากจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อ เอาวัวเอาควายไปขายที่จังหวัด นครราชสีมาหรือโคราชนะครับ พี่น้องนี่ละบริเวณตรงนี้แหละครับ คือทุ่งกุลาร้องไห้เป็นชื่อของบริเวณทุ่งนาแถวนี้ทั้งหมดเลยแต่ปัจจุบันนี้ครับมี มีมีหมู่บ้านมีเมืองมีหยังเกิดขึ้นมากมายหลายครับแล้วก็ บ่บ่น่าสิเป็นทุ่งกุลาแล้วล่ะครับ เพราะว่าข้าวแถวนี้นะครับ ข้าวแถวนี้นี่ งามมากพี่น้องจนได้ขึ้นชื่อว่า ถ้าเป็นข้าวทุ่งกุลาเนี่ย คุณน่ะเขียวครับ ถ้าเป็นข้าวทุ่งกุลานี่คือข้าวที่แซ่บ มาอันดับหนึ่งของแถวนี้ต้นๆของเมืองไทยเลยได้พี่น้องนี่ บรรยากาศดีแบบนี้เลยครับนี่ เนี่ยเห็นบ่พี่น้อง ลองซิมเบิงได้เด้อครับ ข้าวทุ่งกุลาร้องไห้นี่ คุณน่ะ อันนี้ฝนตกมาใส่ข้าวเขียวงามมากเลยครับ ทานแถวนี้เลยเอามาให้สู่พี่สู่น้อง เบิงแย่งชมไปน้ำกันครับ บรรยากาศทุ่งนาเขียวๆเนี่ยครับ พี่น้อง <coughs> ซึ่งตอนนี้ที่ผมอยู่นะออกจาก พยัคฆ์มาบริเวณตรงนี้นะจะเป็นบริเวณของอำเภอชุมพลบุรีนะครับ อำเภอชุมพลบุรีมีหม่องต่อรถดำเยอะแยะมากมายครับ แถวนี้ อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์แล้วครับ พี่น้อง อืมมันจะเป็นเขตแดนติดต่อกันไปน้ำจังหวัดประมาณนี้นะครับ เป็นเขตแดนต่อกัน บรรยากาศก็มืดครึ้มนะครับบ่แดดครับมื้อนี้ บรรยากาศเย็นสบายดีแต่ไม่มีฝนนะครับ มีรินปล่อยๆแต่ก็ไม่เท่าไหร่ เออครับพามาเบิงทุ่งนา ทุ่งกุลาร้องไห้ครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นำแน่ตรงนี้ก็จะมีตลาดปลานะครับ ตลาดปลาชุมพลบุรี เขาเอ่นว่าสี่แยกชุมพลครับ อ่าด้านซ้ายนี่เขาอำเภอชุมพล ด้านขวาไปอำเภอพุทไธสงข้างหลังผมนี่เป็นพยัคฆ์สารคาม ตรงไปก็จะเป็นอำเภอสตึก ซึ่งเป็นจุดหมายของเราวันนี้ที่เราจะเดินทางไป ธุระนะครับผมมาเยี่ยมบ้าน โดนๆได้มาเทีย มาเฮ็ดธุระคราวหนึ่งกับฟ้าวกลับดอกพี่น้อง พอได้ว่าได้มายาม แม่เนาะครับ ยามบ้าน ไฟเขียวนะพอดีนะครับ <laughs> ส่งไปต่อ ขออนุญาต บรรยากาศดีมากเลยครับวันนี้ เอาคลิป เดินทาง ผ่านทุ่งกุลามาฝากครับมื้อนี้ สวัสดีครับ